อ่ะสวัสดีครับเด็กๆพอดีเอ่อมีมี มีนักเรียนคนหนึ่งอะนะครับมามาถามครูเรื่องเกี่ยวกับวิชาเคมีในในในข้อข้อนี้นะครับเอ่อซึ่งเป็นวิชาเคมีที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเคมีทฤษฎีนะครับก็คือเอ่อโจทย์คำถามเนาะเขาถามอย่างนี้นะครับว่าโมเลกุลในข้อใดมีขั้ว แล้วก็มุมพันธะกว้างที่สุด ประเด็นคือเนี่ยถ้าเกิดความรู้ <coughs> เคมีที่จะต้องใช้สอบ A-level นะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบ A-level ด้วยนะเออลืมบอก อันนี้เป็นข้อสอบ A-level ที่เป็นข้อสอบจริง ซึ่งครูมองว่าเป็นข้อสอบที่อื้อหือ ง่าย ถือว่าเป็นเลเวลที่ง่ายนะครับน่าจะเป็นข้อสอบที่อาจจะอยู่ในห้องเรียนเราเลยก็ได้แบบเนี้ยนะครับ เป็นข้อสอบ A-level ปีหกเจ็ด โอ้ my god ซึ่งง่ายมากนะครับ เออเคมีเลเวลเนาะข้อหนึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองจุดสี่ คะแนนนะครับ โอ้ไม่ง่ายนะครับ โอเคมาไม่เป็นไรนะครับ มาลองดูแล้วกัน เอ่อในโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์ถามว่าโมเลกุลในข้อใดมีขั้ว <coughs> มีขั้วอ่ะประประเด็นคำถามแรกก่อน ข้อใดมีขั้วแล้วก็อันที่สองนะครับ ถามว่ามุมพันธะ พันระกว้างที่สุด พันธะนะครับ กว้างที่สุด สองคำถามอันดับแรกเลยนะครับ ก่อนจะทราบว่าโมเลกุลในข้อใดมีขั้ว ให้ดูจาก choice ก่อนเลย <coughs> คาร์บอนไดออกไซด์โบรอนไตรฟลูออไรด์ซิลิคอนเตตราโบรไมด์ฟอสฟอรัสไตรคลอไรด์หนึ่งเลยนะฮะ จะทราบว่าโมเลกุลใดมีขั้วได้หนึ่งหนูเขียนสูตรโมเลกุลก่อนนะครับ มันมีวิธีการดูการมีขั้วได้ได้ได้หลายวิธีนะครับ แต่วิธีที่ครูใช้บ่อยๆ ก็คือเขียนสูตรโมเลกุลก่อนนะครับ อย่างตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยง่ายสุดเลยนะครับ ถ้าใครเขียนไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสอบ A-level นะครับ อันนี้ไม่ได้ว่านะ แต่ว่าไม่เหมาะไปสอบจริงๆ เนื่องจากหนูเขียนไม่ได้เลย นะครับคาร์บอนไดออกไซด์หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ซี โอ ทู นะครับ อันที่สองคือโบรอนไตรฟลูออไรด์ โบรอนไตรฟลูออไรด์ บี เอฟ สาม นะครับ ซิลิคอนเตตราโบรไมด์ ซิลิคอนเตตราโบรไมด์นะ แล้วก็ฟอสฟอรัสไตรคลอไรด์ ฟอสฟอรัสไตรคลอไรด์และสุดท้ายครับไดไฮโดรเจนโมโนซัลไฟด์ ไดไฮโดรเจนโมโนซัลไฟด์คือแก๊สไข่เน่า อ่ะดูซิข้อนี้อืมไม่ยากเท่าไหร่นะนะครับอ่ะดูหน่อยคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าเกิดเรารู้สูตรปุ๊บถามว่ามีขั้วหรือเปล่า <coughs> เออการมีขั้วหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดดูผิวเผินโมเลกุล ซี โอ ทู เหมือนจะมีขั้วนะครับวิธีการดูการมีขั้วหรือไม่มีขั้วเนี่ยให้ดูที่เอ่อ เอ่อธาตุที่อยู่ในสารประกอบหรือในโมเลกุลเนี่ยนะครับมันมีตัวเอ่อธาตุที่มีค่า อี เอ็น สูงหรือต่ำแตกต่างกันไหมนะครับอย่างตัว ซี โอ ทู อ่ะง่ายสุดๆเลยนะครับ ถ้าจำได้เจอบ่อยๆเป็นโมเลกุลไม่มีขั้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้อ่านเดี๋ยวดูใหม่สักนิดนึงแล้วกัน สีดำดีกว่า C เนาะคาร์บอนสี่แขนนะครับเขียน O แบบนี้การดูการมีขั้วหรือไม่มีขั้วเนี่ยให้หนูดูตัวธาตุที่เป็นองค์ประกอบในโมเลกุลนะครับอย่าง O เนี่ยลบเนาะ O ลบนะครับตรงนี้เป็นบวกคำถามคือว่าเอ้ยผิวเผินเนี่ยดูเหมือนมีขั้วดูเหมือนเป็นโมเลกุลมีขั้วแต่มันมีการชักเย่อกันระหว่างอะตอมสองอะตอมนี้นะครับชักเย่อชักเย่อไปชักเย่อมาดันชักเย่อแล้ว ดันชักเย่อแล้ว เป็นศูนย์ลูก แรงมันเป็นศูนย์ มีการดึงไปหมด ดังนั้นเนี่ยแรงมันมีการกระจายฮะ มันมีการเคลื่อนตัวของอิเล็กตรอนนะครับ แบบกระจายตัว ทั่วๆโมเลกุลทำให้โมเลกุลคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจัดเป็นโมเลกุลไม่มีขั้วนะครับ จัดเป็นโมเลกุลไม่มีขั้วคำว่าไม่มีขั้วก็คือ non polar molecule นะครับ non polar molecule non polar molecule เป็น molecule ไม่มีขั้วนะครับ ถ้าเกิดเป็น บี เอฟ สาม ล่ะ <coughs> บี เอฟ สาม บี เอฟ สาม ก็ easy นะครับ เอ่อ เหมือนเดิมเลยฮะ จากสูตรเขียนเป็นรูปร่าง ปื๊บปื๊บปื๊บ F เนาะ F เหมือนเดิมเลย เอ่อ อะตอมนะครับ ที่มีค่าเย็นสูงนะฮะ <coughs> มักจะเป็นตัวล้อมเนาะ ถ้าเราเคยเรียนตอนเคมีม สี่ มา เคมีเล่มหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะ การกระจายแรง การกระจายแรงคล้ายๆกับตัวคาร์บอนไดออกไซด์เลยวิธีการดู ตุ๊ด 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 โอ้ย easy non-polar เหมือนกันครับตัวนี้ non-polar เหมือนกัน เพราะว่าหลักการดูคล้ายๆกับตัวคาร์บอนไดออกไซด์เลยลูก ถ้า เอ่อ C ถ้าเกิด ถ้าเกิด C ตรงกลางเป็น <coughs> อะตอมที่มีค่า อี เอ็น ต่ำนะครับ มักจะเป็นอะตอมกลาง มักจะนะ แล้วตัว O เนี่ยมีค่า อี เอ็น สูงกว่า มันจะมีการดึงอิเล็กตรอน แล้วมีการกระจายตัว อิเล็กตรอนไปทั่วโมเลกุลเนี่ย ทำให้โมเลกุลโดยรวม องค์รวมเนี่ยมันเป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว บี เอฟ สาม ก็คล้ายกันมันมีการกระจายแรงนะครับ คล้ายๆหลักฟิสิกส์นิดๆนะ non-polar เหมือนกัน ส่วนตัวที่สามครับซิลิคอนเตตราโบรไมด์ซิลิคอนเตตราโบรไมด์ถ้าเราวาดรูปก็ซิลิคอน อยู่ <coughs> ตรงกลางนะครับ อี เอ็น น่าจะต่ำ แล้วก็มีการวางตัวอะตอมโบรไมด์ในสามมิติแบบนี้ปึ๊บอ่าถ้าเราวาดตัวซิลิคอนเตตราโบรไมด์นะครับแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีการวาดที่ที่ที่ครูจะไม่ได้วาดแบบสองมิติ ถ้าปกติเนี่ยจะมีการวาดในกระดาษสองมิติแบบนี้ แล้วก็มี บี อาร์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  เนาะ แต่ครูจะวาดในในรูปร่างโมเลกุลที่ตามทฤษฎี วี เอส อี พี อาร์ นะครับ มันมีการทำมุมที่มีองศาเกิดขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยเขาจะมีการพูดถึงคำว่ามุมพันธะเนาะ แต่ว่าแบบนี้ก่อนละกัน ซึ่งในภาพนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวซิลิคอนเตตราโบรไมด์เนี่ยเขาจะมีรูปร่างที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นแบบทรงสีหน้า แล้วการกระจายแรงเหมือนกันเลยฮะ กระจายแรงแบบทั่วๆโมเลกุลทำให้โมเลกุลนี้ก็เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วเหมือนกัน ไม่มีขั้วนะครับ ตัวสุดอ่าตัวที่สี่ฮะรองสุดท้ายนะครับ พี ซี แอล สาม เหมือนเดิมนะ พี ซี แอล สาม ปืดปืดปืด พี ซี แอล สาม เนี่ยดูผิวเผินเหมือนจะ เหมือนตัวบน แต่ พี ซี แอล สาม เนื่องจากว่า พี ซี แอล P เนี่ยอยู่หมู่ห้านะครับ มีการสร้างแขน สาม แขน ตัวล้อมนะครับ เป็น ซี แอล ใน ซี แอล อี เอ็น มากกว่า ซี แอล อี เอ็น มากกว่าฟอสฟอรัส จะเขียนในลักษณะแบบนี้ ตึ๊ด ตรงกลางเนี่ยมีความเป็นบวกนะครับ ทำให้ตัว พี ซี แอล สาม เนี่ยจัดเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะครับ มีขั้ว เรียกว่า polar molecule polar molecule อ่ะ แสดงว่าถ้าเกิดเราดูลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถตัดตัว ตัดตัวสารประกอบได้ถึงสามตัวเลยนะครับ ตรงนี้นะ ไม่เอาละ สามตัวนี้ ตัวสุดท้ายฮะ ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือไดไฮโดรเจนโมโนซัลไฟด์ตามชื่อนะครับ วาดรูปอีกรอบนึงนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้จะมี S อยู่ตรงกลาง เออในการเขียนรูปร่างนะครับ รูปร่างโมเลกุลเนี่ยเราควรจะใช้โดยโดยหลักการทั่วไปนะครับ อะตอมกลางมันจะเป็นอะตอมที่มีค่า อี เอ็น ต่ำ แต่เนื่องจากว่าถ้ามีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบเนี่ย ไฮโดรเจนจะถูกวางไว้ใน space ที่เป็นอะตอมสุดท้ายของโมเลกุลนะครับ ถ้าเราเห็นอย่างนี้จะคล้ายๆกับโมเลกุลใครเอ่ยจำได้ไหม ติ๊กต็อกหน่อยสิ เอ่อจะคล้ายๆกับตัว water molecule หรือโมเลกุลน้ำนะครับ ซึ่งจัดเป็นเอ่อลักษณะคล้ายๆเป็นมุมงอเนาะ ถ้าเกิดคล้ายๆน้ำแรงเนี่ยฮะ จะถูกดึงไปที่นี่ ถูกดึงไปที่นี่ ปึ๊กปึ๊ก ตรงเนี้ย S เนี่ยน่าจะมี อี เอ็น มากกว่าไฮโดรเจนนะครับ อ่า อ่า เป็นแบบนี้ ปึ๊บ เอ่อ ไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ แก๊สไข่เน่าของเราก็เป็นโมเลกุลมีขั้วเหมือนกัน เป็น polar molecule เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถตัด choice ได้ละถึงสาม choice นะครับ อืม คาร์บอนไดออกไซด์ไม่มีขั้ว เหมือนจะมีขั้วนะครับ อ๋อ ถ้าเรียนตอนม สี่ เนี่ย เราจะเห็นโมเลกุลเนี้ย ถ้าเราเรียนตอนม สี่ นะ <coughs> มันจะมีคำคำหนึ่ง ถ้าเกิดโจทย์บอกว่าเป็นโมเลกุลมีขั้วเปล่า คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าพันธะมีขั้วหรือเปล่า โอเค ใช่ พันธะทางฝั่งซ้ายและขวาที่มันสมมาตรเนี่ยนะครับ มันจะเป็นโมเลกุลที่ เอ้ย เป็นพันธะที่มีขั้ว แต่แรงดึงมันเท่ากัน การกระจายแรงอิเล็กตรอนมันเท่ากัน ทำให้โมเลกุลเนี่ยจะเป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว nonpolar นะครับ ตัวนี้เหมือนกันลูกหลักการเดียวกัน คือกระจายแรงใกล้ๆกัน แบบคล้ายๆมันสมมาตรนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมที่มันสมมาตร เรามองอย่างนี้ก็ได้นะ จะดูง่ายนะครับ คุณก็ใช้หลักการนี้แหละ ซิลิคอนเตตราโบรไมด์นะ อันนี้เป็นการกระจายแรงในลักษณะที่เป็นทรงสีหน้า ซึ่งทรงสีหน้าเนี่ย การกระจายแรงก็จะมีความสมมาตรของโมเลกุลเหมือนกัน ซึ่งทำให้โมเลกุลเนี่ยเป็นโมเลกุลไม่มีขั้วนะครับ แต่พันธะมีขั้วนะ โมเลกุลไม่มีขั้ว แต่พันธะน่ะมีขั้ว อันนี้นะครับ เอ่อ พี ซี แอล สาม เนี่ยเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะ เนื่องจากว่ามันมีตัวการกระจายแรงเนี่ยมันไม่เท่ากัน ลักษณะการวาดของตัว polar โมเลกุลตัวเนี้ย พี ซี แอล สาม เนี่ยจะมีลักษณะเป็นเป็นมิฐานสามเหลี่ยมนะครับฟึบฟึบฟึบแล้วมี lone pair แล้วมี lone pair ดังนั้นเนี่ยตัว polar โมเลกุลของ พี ซี แอล สาม จะเป็นโมเลกุลที่ที่มีขั้ว พี ซี แอล สาม มีขั้วนะครับ หรือสังเกตง่ายๆว่าโมเลกุลที่อะตอมกลางมีมี lone pair เนี่ยนะครับเอ้ยจุดสองจุดอ๋อลืมพูด จุดสองจุดเนี่ยเราเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว บางคนพูด lone pair ครูรู้พูด lone pair บางคนไม่เข้าใจนะฮะ ตัวนี้เป็นเอ่อ เป็นอิเล็กตรอน เขาเรียกว่าอะไรอะ lone pair อิเล็กตรอนนะครับ lone pair อิเล็กตรอน นะ lone pair อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือไดไฮโดรเจนโมโนซัลไฟด์ก็มี lone pair อยู่สองคู่นะครับดังนั้นเนี่ย choice ถูกตัดไปสาม choice แล้ว ตัดสาม choice แล้วนะเออเหลือข้ององูกับจอจานนะครับก็คือตัวนาง พี ซี แอล สาม กับใครเนี่ย อีนางเนี้ย อีนางไหนเนี่ย อีนางนี้อีสองตัวนี้ปึ๊กเหลือสองตัวทีนี้ เราจะมาจัดโมเลกุลว่าเป็นโมเลกุลที่มีพันธะกว้างที่สุดดูจากอะไรอะลูก ถ้าดูจากคำว่ามุมพันธะอ่ะอันดับแรกหนูต้องมาดูก่อนว่าถ้ารูปร่างหนูเขียนถูกมุมพันธะก็ต้องรู้แล้วล่ะนะครับถ้าเกิดเราดูตัว พี ซี แอล สาม เนี่ย มุมพันธะจะเป็นบริเวณที่ครูใช้สีม่วงแล้วกันตรงนี้ปึ๊กปึ๊กตรงนี้อ่าเป็นมุมมุมก็ใช้เซตาแทนนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นเซตาเหมือนกันถ้าเกิดเราดูจากภาพเนี่ย อ่า พี ซี แอล สาม เนี่ย <coughs> เขาถามว่าอะไรนะมุมพันธะ กว้างที่สุด อ่ะมุมพันธะกว้างที่สุดถ้าเกิดดูจากรูปที่ครูเขียนเนี่ยบอกไม่ได้นะครับว่าเออไอตัวเนี้ยกว้างกว่าเพราะครูเขียนกว้างกว่าไม่ได้เราต้องใช้ทฤษฎีที่เอ่อทฤษฎีทางเคมีนะครับที่พูดถึงการผลักแขนของอิเล็กตรอนนะครับเอ่ออย่างเช่น <coughs> สองตัวนี้ วิธีการดูมุม ถ้าเกิดเราบอกว่าครูขาแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าใครกว้างหรือใครแคบมากกว่าต้องจำมุมอะไรนะครับถ้าเกิดเรามองภาพเนี่ย เอ่อภาพตัวเนี้ยเป็นรูปร่างเอ่อเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมตัวนี้เป็นมุมงอแบบสอง lone pair นะครับตัวนี้เป็นทรงสี่หน้า เอ่อทรงสี่หน้าเนี่ยจะเป็น base ของรูปร่างโมเลกุลที่คอยแตกไปเป็นรูปร่างอื่นวิธีการดูง่ายๆสมมติกูวาดแบบนี้แล้วกันก่อนจะมาตรงนี้ ขอมาดูตรงนี้นิดนึง วิวัฒนาการของรูปร่างนะครับถ้าเกิดกูบอกว่าในในแฉกตรงเนี้ย เป็นเป็นแฉกของแขนที่ เป็นของตัวอะตอมล้อมเนาะปึ๊บ อ่ะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือทรงสีหน้า ทรงสีหน้า ทรงสีหน้าน่ะมุมจะมีการกลางอยู่ประมาณนะใช้คำว่าประมาณนะฮะประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา ไม่เซลเซียสนะ ประมาณนะครับ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีการ หักแขนออกแล้วเอาโลนแพรมาเติม เด็ดแขนออกแล้วเอาโลนแพรมาเติม มุมตรงนี้มันจะไม่ใช่มุม หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า แล้ว ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ดูนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมีการดัดเด็ดแขนออกข้างบนปุ๊บ ถ้ามีการเด็ดแขนออกวิธีการดูง่ายๆเลยนะฮะ เด็ดแขนออกปั๊บ เติมโลนแพร เติมโลนแพรนะ อันแรก อีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดครูเด็ด สองแขนนะครับ เด็ดออกสองแขน เด็ดออกสองแขนนะ อ่า คือเป็นอย่างนี้ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะว่าเซตามันเปลี่ยนนะครับ เซตามันเปลี่ยน ซึ่งเซตาเปลี่ยนเนี่ย เหมือนจะกว้างกว่า แต่ไม่ได้กว้างกว่านะ ดูนะ อันบนกับอันล่างนี้นะครับ เอ่อ เราจะเห็นว่านะครับ ถ้ามีการเด็ดแขนแล้วเอาโลนแพรเติม เด็ดแขนออกเอาโลนแพรเติม หนูจะเห็นว่ามุมที่เกิดขึ้นเนี่ย <coughs> มุมตรงเนี้ย ถ้าจำตัวเลขไม่ได้ก็ไม่ต้องจำนะครับ เราสามารถทำนาย เคมีเนี่ยหนูอย่าไปจำเยอะ ใช้หลักการในการทำนายเอานะครับ เราจะทำนายได้ว่าถ้ามีการเด็ดแขนออกหนึ่งตัว แล้วมีโลนแพรเนี่ย นี่วิธีการครูเองนะ เอ่อ มันจะสามารถพูดถึงมุมที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งมุมที่เกิดขึ้นมันจะน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า นะครับ มุมตรงเนี้ย เซตาตรงเนี้ยลูก เซตานี้จะน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา ทำไมถึงน้อยกว่า เอ่อ วิธีการดูถ้าเกิดเราดูนะครับ ขีดตรงเนี้ย ถ้าหนูรู้เนาะ ขีดตรงเนี้ยคือพันธะที่มันเกิดจากการจับคู่ของอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนมันมีสภาพประจุเป็นลบใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยตัว โลนแพร์ตรงเนี้ยที่เกิดขึ้น มันก็เป็นอิเล็กตรอนลบด้วย ตรงนี้ก็เป็นลบด้วย อิเล็กตรอนมันจะผลักกัน เราจะมีทฤษฎีทางเคมีมาจับนะครับ เรียกว่า ทฤษฎีการผลักกันของอิเล็กตรอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ร่วมพันธะหรือไม่ได้สร้างพันธะก็ตามมันจะผลักกันนะครับ เมื่อผลักกันเสร็จปั๊บเนี่ยคิดง่ายๆ เหมือนโดนผลักอ่ะ ไอ้มุมตรงนี้ก็แคบลงเพราะมันโดนบีบ แล้วมันโดนบีบลงมา ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีหนึ่งโลนแพรกับหนึ่ง เอ่อ หนึ่งแขน ตรงเนี้ยมันจะมีการผลักให้มุมเนี่ยแคบลงมานะครับ อีกเคสหนึ่งถ้ามีสอง เอ่อ สองโลนแพรหรือคู่โดดเดี่ยวตรงเนี้ย คู่โดดเดี่ยวมันผลักกันอยู่แล้วนะครับ แล้วอีคู่โดดเดี่ยวที่มันผลักกันมันก็ทำให้แขนเนี่ยเป็นยังไงด้วยลูก หุบลงมา ดังนั้นเนี่ยมุมจะต้องกางเป็นยังไงฮะ เยี่ยมมากครับ กางน้อยกว่า น้อยกว่า น้อยสองรอบ น้อยกว่า น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ครับ ตรงนี้ อุ๊บ น้อยกว่า น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา ง่ายแล้วฮะ จบนะฮะ ถ้าเกิดภาพนี้นะครับ มันก็คือตรงกับตัวนี้ b a b e r Skibidi ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ก็ตรงกับตัวนี้ แสดงว่าถ้าเกิดโจทย์ถามนะครับว่ามุมกว้างกว่า choice เดียวหรือ only one choice ก็คือ phosphorus trichloride that's it นั่นเอง easy นะครับ จริงๆข้อจริงๆง่ายเลยเนี่ย ถ้าเกิดทำ A-level หนูเคยทำ A-level มาปีก่อนๆนะ ปี หกหก หกห้า หกสี่ ซึ่งมันคำถามตรงเนี้ย มันจะไม่ค่อยมีแล้ว ทางทางทางสสวทจะออกให้หนูแบบ วิเคราะห์เยอะ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องอื่นที่มันซับซ้อนมากกว่านี้ แต่เนี้ยถามตรงๆเลยอะนะครับ คือง่าย สองจุดสี่ คะแนนนะ ถ้าหนูทำได้ข้อหนึ่งก็คือ โอ้ ได้แล้ว สองจุดสี่ แต้มแบบ แบบชัวร์นะครับ แบบชัวร์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่าย ง่ายเลยนะครับ โอ้ ขออนุญาต เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้หลักการนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบข้อ ข้อ สาม นะครับ ฟอสฟอรัสไตรคลอไรด์ครับ